I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Grim Soul Survival นะครับผม วันนี้เราจะมาลุยบ่อเสื่อม ในโหมดระดับยากที่2นะครับ ระดับกลางนะ บ่อเกิดแห่งความเสื่อมสลาย ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเสียงแหบเสียงแห้งนะครับ อัดคลิปตอนเช้ามันจะประมาณนี้ เพราะว่าถ้าอัดตอนเย็นมันจะไม่ทันนะ โอเคลุยครับ ใส่หมวกนกอีกามาด้วยเขาบอกว่ากันพิษได้นะ ผมก็เอาชุดที่แบบได้จากไอเซตแรกทั้งหมดเลยมาใส่นะครับ แล้วก็เอาอาวุธที่แบบตีแรงๆมาเลยนะเดี๋ยวนะระดับที่2มันมีกับดักด้วยนะครับทำไมผมรู้สึกว่าแมปมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ซอมบี้มันเยอะขึ้นเนาะรอบที่แล้วผมตายเพราะไอ้ตัวนี้ครับ ไออัศวินอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ดีนะว่าแบบไม่ได้พกของมาเยอะ รอบนี้ผมเอาผ้าพันแผลมาเลยครับ เดี๋ยวต้องคราฟเพิ่มมาอีก ของไม่ค่อยพอช่วงนี้ ที่หายไปคือไปฟาร์มมา ไปฟาร์มเก็บของมา เพราะว่าต้องใช้งานไง นี่เห็นไหมดูชุดจัดเต็มจริงๆ เดี๋ยวต้องเก็บชุดนี้ไว้นะครับ ไว้ซ่อมแซมด้วย แต่ว่าอุปกรณ์ซ่อมแซมมันยังไม่พร้อมที่จะทำเลย ไอโต๊ะซ่อมแซมอะผมว่ามันน่าจะเหมือนเกม Last Day คือต้องหาของมาซ่อมแซมด้วยอะไม่ใช่แบบปล่อยทิ้งไว้แล้วซ่อมได้เลยอะเราจะไม่ตุยนะทุกคนคลิปนี้ ภารกิจสำเร็จอีกแล้ว มันเหลือเวลาอีกประมาณ4วันสำหรับด่านนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ ส่วนล่าเลือดเหลืออีกวันเดียวก็รีบๆนะครับ แต่ผมไม่ทันอยู่แล้ว <laughs> บอกตรงๆว่าทำไม่ทัน นี่จัดการ แล้วก็ถ้าเป็นความยากระดับที่2เนี่ย มันจะไม่มีโคคูนโผล่ขึ้นมาในแมปเรดาร์นะครับ ต้องตามหาเอง ก็จะยากหน่อย ระดับที่3ยังไม่ลงครับ เพราะว่าดูจากสภาพตัวเองแล้วไม่น่าไหว <laughs> เนาะการจะลุยแต่ละด่านต้องดูสภาพตัวเหยียบกับดักว่ะ ดูไอเราก็เห็นนะว่าตรงนั้นมีกับดักเราก็ยังเดินไปหากับดักนะครับ ทำไมของไม่ต่างจากเดิมเลย ไม่เป็นไร ลุยกันต่อครับทุกคน กับห้องที่2โอ้โห ซอมบี้แดงเถือก ค่อยๆย่องค่อยๆย่องกับดักก็เยอะนะครับต้องดูกับดักด้วยนะ เขาว่าระดับที่3มันจะยากตรงที่มันมีตัวระเบิดด้วยซึ่งตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเจอตัวระเบิดนะ แต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงครับ เรียบร้อย เฮ้ยแต่ถ้าเล่นระดับนี้มันจะได้ไอ้นี่เยอะขึ้นไหมอะ ไอ้น้ำเขียวๆเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอะ ดึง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 โอ้โหทั้งหนู โอเคถ้าไม่ใช่อัศ ต้องค่อยๆย่องนะครับเข้าไปตีทางด้านหลัง มีกับดักด้วยว่ะเรากับดักนะ ผมเอาดาบอันนี้มาใช้ครับดาบยาวๆเนี่ยเพราะว่า damage มันแรงมากครับ ถ้าเราอยากชนะก็ต้องยอมเสียสละอาวุธสักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปตามหาใหม่ได้ไม่เป็นไรในเกมถ้าเรายังเล่นอยู่อ่ะมันก็ยังมีโอกาสที่จะตามหาอาวุธแบบนี้ได้ครับ โอ้อัศวิน2ตัวต้องค่อยๆเรียกมันมาทีละตัวนะ สู้พร้อมกันเดี๋ยวเลือดเรา ลดเยอะเกินไปแล้วมันจะไม่ค่อยดี โอเคแต่ว่ามันมีแค่2ห้องใช่ไหม ถ้ามีแค่2ห้องก็สู้แค่นี้ก็จบแล้วนะครับจัดการในนั่นหน่อยโคคูน ทุบเลย ว่าแต่อยู่ตรงไหนบ้างเดินดูเท้าด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเจอกับดักนะครับ เอ้ยห้องนี้ไม่มี ห้องนี้มีกับดักอยู่ปากประตูเลยอะ หนูมาแล้วหนู นี่ อาวุธแปลกๆทั้งนั้นเลยที่ได้มาเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักเลยอะ ยิ่งเล่นไปยิ่งเจอแต่ของแปลกๆดีเหมือนกันนะครับรู้สึกว่า มันไม่ไอ้นี่ดีอะ มันไม่จำเจดี เพราะว่าเรายังเล่นไม่ไกลด้วยมั้ง เฮ้ยแล้วอีกอันอยู่ไหนอะ โคคูน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ หนูมาว่ะ แต่ฉันไม่ติดพิษหรอกนะเพราะว่าฉันใส่หน้ากากอีกาอยู่หน้ากากอีกาดำนะครับจาก The Masked Singer นะ <laughs> ลักษณะมันคล้ายๆกัน โอเคอุ๊ยได้ชุดว่ะ ชุดอะไรไม่รู้เนี่ย ทีนี้ผมอยากทราบเหมือนกันว่าถ้าไอที่มันเป็นขอบสีส้มกับขอบสีฟ้าอันไหนมันดีกว่ากันนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกห้องนึงเหรอ คุณพระอาหารพอไหมเนี่ย เอาค่อยๆโอ้โหดูกับดักทุกคน <laughs> 4 อัน บังคับให้เดินตรงเหรอ มีบอสหรือเปล่าวะ ฉันไม่พร้อม ค่อยๆย่องนะ โอ้โห ซอมบี้อย่างเยอะครับ ไม่ได้เตรียมใจมาเจอแบบนี้อะนะ ขอคูณค่อยฟาดทีหลังนะ โอ้โห มันเต็มทุกช่องเลยอะ นี่จิ้ม หนูไม่เท่าไหร่ครับ หนูฟันทีเดียวตุย เห็นไหม เลือดไม่ค่อยลดเยอะเท่าไหร่ แต่ไออัศวินนี่แหละ อัศวินเสื่อมสลาย นี่ ต้องรีบจัดการก่อน ค่อยๆเคลียร์ไปทีละห้องนะทุกคน ระวังกับดักด้วยนะครับ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ปกติเล่นระดับปกติหมดเลยนะ ไม่ว่าจะอีเวนต์อะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าเรา เจอประสบการณ์ที่แบบ เล่นในโหมดยากแล้วตุยเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแว็กหน้าหรือจะอะไรก็ตามนะครับ รอบนี้เป็นครั้งแรกที่มาเล่นในโหมดยากระดับกลางนะ หิวเลือดก่อน เฮ้ยแต่ชุดก็ลดไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เล่นได้อีกสักรอบไหมอะ เดี๋ยวดูของรางวัลก่อนว่าดีหรือเปล่า ถ้าดีก็เดี๋ยวค่อยลงมาอีกสักรอบนึง จริงๆวันหนึ่งมันลงได้ตั้ง3รอบนะ แต่ต้องดูโฆษณา โอ้โห แล้วเกมนี้แบบ เป็นเกมที่ ดูโฆษณาแบบ3นาทีอะ ดูโฆษณานานมากนะ เกมอื่นเวลาแบบ รับของจะดูแบบ15นาที ไอ้15นาที 15วินาทีประมาณนี้ แต่เกมนี้แบบ โอ้โห 3นาที 2นาทีแบบนี้ อันนี้ ฉันหวังว่านี่จะเป็นห้องสุดท้ายสำหรับด่านนี้นะ เพราะว่าอาหารไม่พอ อัศวินขอฟันที ถ้าย่องไปฟันมันจะลดตั้งครึ่งหนึ่งนะทุกคน หมดแล้ว โอเคจัดการจากโคคูน มีกี่อันเนี่ย 3อัน 4อันนะครับ เมื่อกี้เราทุบไปอันหนึ่ง แล้วอีก2อันอยู่ไหนเนี่ย ต้องค่อยๆย่อง ต้องดูว่าหนูมันออกมาจากทางไหนอ่ะ ติดอะไรวะ เป็นหนูมาอีกตัว แต่ว่าอยู่แถวๆข้างบนแน่ๆเลย เอ้ย นี่ห้องที่เรามา ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ย หนูมันออกมาจากตรงนี้ครับ แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ อีกอันอยู่ห้องไหน ห้องนู้นป่ะ ข้างบน อันนี้ไง หนูกำลังออกมา เรียบร้อยทุกคน โอเค ไปฟันเจ้าร่างแห่งความเสื่อมครับ โอ้โห เฮ้ย ได้ดาบอันนี้ ของมันไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ แต่ว่าได้น้ำเขียวเยอะขึ้นครับ คุ้มไหมเนี่ย เสียดายของจังเลยอะ อยากกลับมาเอาของอะ อันนี้น้ำยาล่องหน ไม่เคยได้ใช้เลย อนาคตอาจจะต้องเอามาใช้ โอเคครับ ส่งน้ำเขียวให้กับ พาโรโกนักเล่นแปร่เปธาตุพันโกใช่ไหม เฮ้ยอันนี้น้ำยาพลังงานเหมือนเกมลาตีเลยอะ ที่เอาไว้ใช้แบบฟื้นฟูพลังงานในการเดินทาง เฮ้ยระเบิดว่ะ เฮ้ยระเบิดอยากได้อะ ทำยังไงดี เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นแล้วกันคลิปนี้ก็ลองเล่นระดับ2ระดับ2ยากไหมไม่ค่อยยากเหมือนกันนะ ถ้าเราใส่ชุดอีกานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราใส่ชุดอีกาครบเซตแล้วก็ใช้อาวุธที่แบบโจมตีหนักๆนะ แต่ดาบมันจะพังแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยแต่เพื่อระเบิดเรา ลงอีกรอบไหม เดี๋ยวค่อยกลับมาลงอีกรอบแล้วกัน ตอนนี้เสียดายนะเดี๋ยวไปเอาของที่เรา มันเหลือช่องเอาตัน มันเหลือช่องใส่ของตั้ง 3-4 ช่อง เอานี่ตันอีกว่ะเฮ้ยอ๋อดูในแมปลืมดูในแมป ก็ก่อนจะจบคลิปนะครับใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจะได้กลับมาทำคลิปให้กับทุกคนได้รับชมกันบ่อยๆนะครับ เวรกรรมนี้โดน <laughs> ขากลับรู้สึกว่าโดนกับดักหนาม เยอะกว่าปกตินะเนี่ย เยอะกว่าตอนสู้กับพวกซอมบี้ในแมปนี้อีก ต้องกลับไปฟาร์มของให้เยอะขึ้นนะเนี่ย ค่อยๆเล่นไปทุกคนไม่เป็นไรครับเราไม่รีบ ทำคลิปเรื่อยๆได้ เอาอะไรดีวะ เอาหนังนี่หนังอันนี้กับเชือกตอนนี้สำคัญมาก เพราะอะไรเพราะว่าต้องเอ้ยเดี๋ยวน้ำยาไม่ได้เลย ตั้ง5 ขวด เดี๋ยวกลับมาเอาดีกว่าโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม แหมรู้อย่างนี้รีบเล่นดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวอีเวนต์หน้าก็ว่ากันใหม่นะอีเวนต์นี้ก็คงได้ประมาณนี้ไปก่อน สู้ๆไปแล้วนะทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย
บอกตัวเองไว้ว่าฉันจะไม่ท้อและฉันจะสู้ต่อจนกว่าฉันจะไม่ไหว จะเก็บทุกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจและฉันจะทำให้พวกนั้นได้รู้ว่าฉันนั้นก็ทำได้